ก็อ่าไปเอ็กซเรย์มาเมื่อคืนพี่ก็ไม่มีอะไรแตกก็ถือว่าโอเคครับแค่แบบฉีกนิดนึงครับก็ต้องอ่าล้างแผลทุกวันก็ไปโรงพยาบาลอยู่ทุกวันตอนนี้ก็ก็ต้องใช้อาการในสองสามวันแต่คงไม่มีปัญหาอะไรถ้าอ่าพี่โกจะใช้งานครับ
จังหวะที่มันเกิดบาดเจ็บเนี่ยจังหวะเป็นยังไงลองให้มิก้าเล่านิดนึงเมื่อวาน
ก็อ่าเหมือนเขาโต้มาเร็วครับแล้วก็เหมือนพยายามเอาตัวขวางบอลประมาณเนี้ยครับหรือแบบรู้ว่าแบบ จะหมดเวลาแล้วแต่ก็พอดีเหมือนจำไม่ได้ว่าเขาเหมือนกับจะลุกขึ้นแล้วก็ล้มทับมือพอดีครับก็มีรอยสตาร์ทอยู่สองสามจุดแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็เป็นอุบัติเหตุของกีฬาอยู่แล้วครับพี่ก็ถือว่าโอเคครับ
เกมนัดที่สี่เออเกมวันที่สี่เนี่ยกับอุซเบกิสถานมิก้าตั้งเป้าไว้ยังไงบ้าง
อ่าคือผมกับเพื่อนๆในทีมก็อยากเอาชัยชนะอยู่แล้วคือทุกเกมที่เราตั้งเป้าไว้คือเอาชัยชนะทุกเกมให้ได้ อ่าเราเล่นในบ้านด้วยคือยังไงก็แฟนบอลมาเยอะเราก็จะไปเอาหนึ่งแต้มหรือยังไงก็คงจะไม่ไม่ไม่เป็นอย่างนั้นหรือเขาตั้งเป้าอย่างเดียวคือสามแต้มแต่แต่ถ้ามีโอกาสได้ลงก็จะพยายามทำเต็มที่เพื่อคว้าชัยชนะมาครับ
ครับผมอยากให้มิก้าพูดถึงเกมเมื่อวานหน่อยในความรู้สึกของมิก้ามิก้าคิดว่าเอ่อฟอร์มทั้งของตัวเองแล้วก็ของทีมเนี่ยโอเคหรือยัง
ก็อ่าตัวเองก็พอใจในระดับหนึ่งพี่เราก็ต้องมีอะไรที่ต้องปรับปรุงเรื่อยๆกันอยู่แล้วอ่าอาจจะเสียเร็วไปหน่อยประมาณนี้ครับแต่ก็ถือว่าคู่ต่อสู้ก็ทำได้ดี อ่าแต่ผมคิดว่าเพื่อนๆในทีมทุกคนก็มีความตั้งใจสูงแล้วก็เราก็รู้ว่าพอโดนนำไปหนึ่งศูนย์เราก็มีคุณภาพพอที่จะกลับมาเอาชัยชนะได้
ครับ
แล้วก็ต้องอ่าต้องเหมือนว่าต้องขอบคุณทุกคนเพื่อนเพื่อนในทีมที่ช่วยๆกันเล่นแล้วก็ขอบคุณแฟนบอลด้วยแต่ตัวอ่าฟอร์มการเล่น โดยรวมผมคิดว่าน่าพอใจครับเพราะเราทำงานกันด้วยดีครับพี่ประมาณ
เกมหน้าถ้ามีโอกาสได้ลงคู่แข่งค่อนข้างจะเป็น สายลูกร่างตัวสูงใหญ่
ใช่ครับ
ตรงนี้มิก้ากังวลใจไหม
ก็เอ่อถือว่าฮันโดรัสก็ถือว่าใหญ่พอสมควรเหมือนกันพี่แล้วก็เรารู้ว่ารูปร่างของเราก็อาจจะ สู้ทีมอื่นไม่ได้แล้วแต่ด้วย speed speed เกมของเรากับกับบอลกับพื้นอย่างเนี้ยอาจจะแบบดีกว่าทีมอื่นเพราะงั้นเราก็ต้องเล่นเล่นเล่นในสไตล์ที่เอ่อเราถนัด
อืม ครับ
แต่เรื่องไซส์นี่เรา คนกังวลไม่ได้หรอกพี่เพราะมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วเราก็ต้องต้องพยายาม อย่าให้ set play ของเขาเยอะแล้วกันประมาณนี้ครับแต่อ่าผมคิดว่าฮันโดรัสก็ถือว่าแข็ง ก็เกมหน้าก็คงเป็นเหมือนกัน เพราะอย่างนั้นเราก็ต้องทำงานเต็มที่ เพราะพอเรารู้ว่าเหมือนพี่โก้ย้ำไปแล้วว่าสามทีมนี้เป็นสามทีมที่แข็งมากครับ เราก็ต้องดูเกมต่อเกม แต่แล้วก็ต้องดูว่าเกมหน้าเป็นยังไง ก็ต้องดูวันวันที่สี่ครับพี่
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่
ครับ
ขอบคุณครับ
มิก้าเดี๋ยว
แต่เล็บมันยังติดอยู่
เออ
คือตอนแรกเขาว่าจะถอนผมบอกว่าไม่ถอนดีกว่าเพราะเล็บมันยังติดอยู่ดี เพราะตอนนี้ก็รอ
อืมอืม
ได้ได้ โอเคใช่ไหมพี่
อืม
โอเคเดี๋ยวผมไปดูบอล
แต่ช่วงนี้ดีกับใครไม่ได้เพราะว่าใช้นิ้วก้อยไม่ได้
ไม่ได้เลย ก็
<laughs> บอกถ้าจะดีกันก็เดี๋ยวรอก่อน
ขอบคุณครับ
มิก้าครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวพี่ขอสักสองนาทีนะ
อะไรพี่
เดี๋ยวสัมภาษณ์
ไม่ได้ดูบอลแล้วนะ
แป๊บนึง
ได้ ครับ ขอบคุณครับพี่
ได้ครับ
สามครับหนึ่งครับสามสองหนึ่ง ครับอีกรูปครับ สามสองหนึ่ง ขอบคุณครับพี่พี่ไปข้างบนครับ
ข้างบนเหรอ
ไปชั้นหนึ่งครับในชั้นหนึ่ง